ขอส่งความสงบสุขปิติยินดีความเจริญรุ่งเรือง ไปถึงทุกๆท่าน ที่ได้ รับชม รับฟังและ ดูสภาพอีกด้านหนึ่งของ ตำบลช่อระกา ส่วนนี้คือบึงหนองสวง ส่วนนี้เป็นสระบัว ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ปี 2565 นะคะ ขอความสุขความเจริญ ความสงบสุขปิติยินดีและเจริญรุ่งเรือง ให้กับทุกๆท่านนะคะสคสปีใหม่ เต็มบ่